สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับลองกินดูชาแนลอีกแล้ววันนี้ วันนี้จะพาพี่น้องมากินลาบหมูพี่น้อง วันนี้ได้ลาบหมูแล้วก็ปิ้งไก่ อันนี้ลาบหมูจะเป็นลาบสุกเด้อพี่น้อง เป็นลาบลาบสุก ก็จะมีเอ่อมีเครื่องในก็มีตับ แล้วก็หนังหมูพี่น้องหนังหมูหั่นซอยใส่ด้วย ลาบสุกเด้อพี่น้อง ผักก็จะมี อันนี้ก็ใบบัวบก ผักหนอก อันนี้ก็ต้นหอมพี่น้องถั่วฝักยาวมะระ แล้วก็มะเขือ อันนี้ก็มะเขือเทศ เห็นมันสวยดีพี่น้อง มาตกแต่งสักหน่อย สวยดี แล้วก็มีหอมแดงด้วยเด้อพี่น้องกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง กับข้าวเหนียววันนี้กินบนบ้านเหมือนเดิม มาพี่น้องมา กินด้วยกันเลย เดี๋ยวชิมดูกัน ลาบสุกเด้อโอ้อร่อยเลยพี่น้องให้ตับด้วยพี่น้อง ลาบหมูพี่น้อง ลาบสุกเด้อ ได้ปิ้งไก่ด้วยพี่น้อง ปิ้งไก่ก็จะเป็นอันนี้เครื่องใน อันนี้จะเป็นกลิ่นมันพี่น้อง ร้านไก่ย่างในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง เจ้านี้เขาทำอร่อย ผักหนอกใบบัวบก แก้ช้ำในพี่น้อง กิน หลังวันหวยออก มาเด้อกินข้าวด้วยกันพี่น้อง โอ้ อร่อยพี่น้อง เผ็ดตับเด้อเด้อพี่น้อง ลูกโดด เขือหวานหวานพี่น้อง มะเขือชาวบ้านปลูก ไม่ได้ ใช่มะเขือตลาดพี่น้อง อยู่บ้านในหมู่บ้าน หวานดี ต้มสะเดาไว้พี่น้องลืม <laughs> ลืม ว่าจะ มากินกระลาบ ลืมพี่น้อง ต้มสะเดาไว้ โอ้อร่อยพี่น้อง ได้ลาบสุกเด้อพี่น้องวันนี้ ต้องขออภัยสำหรับคน ที่ชอบกินดิบเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้อร่อยหลายพี่น้อง อ่า โอ้เหงื่อแตกเหมือนกันพี่น้อง ว้าย โอ้ เด็ดเลยพี่น้อง ลาบหมู ลาบหมูแต่เป็นลาบสุกเด้อพี่น้อง แล้วก็ ไก่ปิ้ง ร้านประจำในบ้าน ร้านนี้เขาอร่อย ร้านเจ๊น้อย สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านทั้งเก่าและใหม่ที่มาติดตามรับชม และก็ให้คำแนะนำกันพี่น้อง เอาไว้เมนูหน้าจะเป็นอะไรก็ ฝากพี่น้องช่วยติดตามรับชมด้วยเด้อ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ